สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะคะวันนี้วิชาคณิตศาสตร์คุณครูก็จะนำเสนอในเรื่องของการลบด้วยศูนย์ถ้านักเรียนยังจำได้ ศูนย์เป็นตัวเลขที่มีค่าไหมคะ ใช่แล้วค่ะศูนย์ไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าเอาง่ายๆการลบด้วยศูนย์ก็คือ เมื่อศูนย์ไม่มีค่าตัวอะไรมันลบกับศูนย์ก็ได้มีค่าเท่ากับตัวนั้นนะคะเอาง่ายๆเนาะทีนี้เรามาดูค่ะการลบด้วยศูนย์วันนี้เป็นยังไงเห็นไหมคะการลบด้วยศูนย์ก็คือจำนวนใดลบด้วยศูนย์ได้ผลลัพธ์เท่ากับจำนวนนั้นนั่นเอง เป็นยังไงคะ เช่น5ลบ0ก็ได้5 4ลบ0ก็ได้4 10ลบ0ก็ได้4ต่อให้ล้านลบกับ0 0ไม่มีค่า4ล้านลบ0ก็ได้ล้านนะคะเอาง่ายๆเลยทีนี้เรามาดูค่ะการลบด้วยศูนย์นะคะนักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ถ้านักเรียนดูในภาพที่นักเรียนเห็น นะคะ จะมีภาพในภาพมีใครบ้างคะ ในภาพที่นักเรียนเห็นก็จะมีสาวน้อยเคยดูไหมคะสาวน้อยตกน้ำเป็นเกม หรือเป็น ก็เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่การแสดงเนาะเป็นการละเล่น ก็ได้นะคะถ้าใครเคยไปงานกาชาดก็จะเห็นสาวน้อยตกน้ำถ้าเราปาบอลลงไปที่ปุ่มตรงนี้ ปาดอน ลง ปาบอลลงตรงนี้นะคะ คนก็จะตกลงมานะคะในเรื่องนี้ก็บอกว่าสาวน้อยตกน้ำ3คน ถูกปาตกน้ำไป1คน เหลือสาวน้อย1คนลงในถังน้ำ เอาใหม่นะคะสาวน้อยตกน้ำ3คนถูกปาตกน้ำไป1คน เลื่อนสาวน้อย1คนลงไปในถังน้ำเหลือสาวน้อยนั่งอยู่บนเก้าอี้2คน ถ้ามีอยู่3คน สาวน้อยตกน้ำมี3คนปาลงไป1คน ก็เหลือสาวน้อย2คนและเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือ3ลบ1เท่ากับ2นะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า3ลบ1เท่ากับ2นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนดูอีกทีค่ะ สาวน้อย3คน ทีนี้การลบด้วย0นะคะเมื่อกี้เราลบด้วยปกติ3ลบ1มีอยู่3คนตกไป1คนก็เหลือ2เป็น3ลบ1เท่ากับ2นะคะต่อมาถ้าการลบด้วย0สาวน้อย3คน มีอยู่3คนเลย1 2 3ไม่มีสาวน้อยตกในถังน้ำเลย แม้แต่คนเดียวไม่มีคนตกไปเลยก็คือ0คน เหลือสาวน้อยที่นั่งอยู่กี่คนคะ1 2 3ก็เหลือ3คนปกติเพราะไม่มีใครตกลงไปเลย นะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า3ลบ0เท่ากับ3นั่นเอง นะคะทีนี้นักเรียนมาดูค่ะการลบด้วย0มีหม้อดิน5ใบ มีหม้อดิน5ใบ ขุนตีแตกไป2ใบ เหลือหม้อดินที่ไม่แตก3ใบ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ5ลบ2เท่ากับ3นะคะ5ลบ2เท่ากับ3แต่ถ้ามีการเล่นเกมปิดตาตีหม้อ มีหม้อดิน5ใบ1 2 3 4 5แต่ ต้นกล้าตีไม่แตกเลยไม่แตกใบเดียวค่ะตีไม่แตกไม่โดนหม้อดินเลยแปลว่าตีแตกไป0ใบ เมื่อตีแตก0ใบก็เหลือหม้อดินเหมือนเดิมใช่ไหมคะก็เหลือหม้อดิน1 2 3 4 5เหมือนเดิม1 2 3 4 5มีทั้ง5ใบไม่โดนตีเลยไม่โดนตีเลย ก็คือตีแตก0ใบเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบว่า5ลบ0เท่ากับ5นั่นเองนะคะ มาดูค่ะ ดูทีแรก ขุนตีหม้อดินแตกใบ2ใบหรือหม้อดินที่ไม่แตก3ใบอันนี้ก็คือการลบปกติถ้ามีอยู่5ใบ ตีแตกไป2ใบ1 2พิ้ว ก็เหลือ3 1 2 3เขียนประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า5ลบ2เท่ากับ3นะคะแต่ถ้าเป็นการลบด้วย0ต้นกล้าตีหม้อดินแตก0ใบคือตีไม่แตกเลย1 2 3 4 5ไม่ตีไม่แตกโดนไม่โดนหม้อดินเลยก็กลายเป็น5 5ลบกับ0ก็คือตีไม่แตก5ลบ0ก็เท่ากับ5นั่นเองนะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่า ขุนตีหม้อดินแตกไป2ใบ ต้นกล้าตีหม้อดินไม่แตกเลย ขุนตีหม้อดินแตกกว่าต้นกล้า2ใบ2ลบ0เท่ากับ2ใบต้นกล้าตีหม้อดินต้นกล้าตีหม้อแตกน้อยกว่าขุน2ใบก็เท่ากับ2ใบ นะคะนี่เป็นการสรุประหว่างขุนกับต้นกล้าเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ขุนตีแตกไป2ใบหรือหม้อดินที่ไม่แตก3ใบ ต้นกล้าตีหม้อดิน แตก0ใบก็คือตีไม่แตกเลย นะคะเพราะฉะนั้นขุนตีได้แตกมากกว่าต้นกล้า2ใบนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูในหน้า หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหนังสือเล่มนี้นะคะ แล้วก็ให้ทำ2หน้าค่ะ คือในหน้าที่ 80 และ 81 นะคะ2หน้าไม่ยากเลยค่ะนักเรียนดูตัวอย่างข้อที่1เห็นไหมคะมีหวีเท่าไหร่คะ2เล่ม หวีไม่โดนไม่หักไม่แตกอะไรเลย2ลบกับ0เท่ากับ2นะคะ ไม่ยากเลย ที่วงกลมแล้วก็ขีดออกไปอย่างนี้ก็คือ0นะคะ0ไม่มีค่าตัวอะไรมาลบกับ0ก็ได้เท่ากับตัวนั้นนะคะต่อมามาดูที่หน้า81นะคะ 2.1 10ลบ0เท่ากับเท่าไหร่ก็ได้เท่ากับ10ปกติ ข้อที่ 2.5 อะไรเอ่ยลบ0เท่ากับ8อะไรเอ่ยลบ0ได้เท่ากับ8ก็คือได้8 8ลบ0เท่ากับ8นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะจำไว้นะคะ นักเรียนเปิดคลิปก่อนเรียนทุกครั้งนะคะเพื่อจะได้เข้าใจในการเรียนนะคะห้ามทำแบบฝึกหัดก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ